แม่ค้า แม่ค้านะครับถามบอกว่าธันวาคมนี่เงียบเหมือนกันทุกที่ไหมคะ เออน่าเป็นร้านข้าวแกงนะอืมก็มาโพสต์ โอ้โหดูสิครับน่าสงสารเลยไม่มีคนแม้แต่คนเดียวเลยในร้านอ่ะดูสิ เนี่ยดูสิ โอ้โห นะเขาก็โพสต์ถามบอกธันวาคมนี่มันเงียบเหมือนกันทุกที่ไหมคะอ้าว ชาวโซเชียล ช่วยมาตอบหน่อยครับเงียบกันเงียบเหมือนกันไหมทุกที่ไหม แต่แอดมินตอบให้ก็ได้ครับ ว่านะฮะ <laughs> เงียบเหมือนกันทุกที่แหละครับ อืม นะเงียบทุกร้านแหละครับตอนนี้ นะ ร้านไหนร้านไหนก็เงียบเหมือนกันแหละนะครับยกเว้น ร้านแบบ อะไรอะ ร้านเจ้าแบบ บุฟเฟ่อะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่นี่คนเยอะอยู่นะ อืม นะแต่ถ้าเป็นข้าวแกงทั่วไปธรรมดาเงี้ย โอ้โหเงียบ ร้านในห้างดังๆก็ ไม่ค่อยเงียบหรอก นะครับร้านห้างดังๆเปิดใหม่อะแต่ถ้าห้างธรรมดาทั่วไปก็เงียบ นะ แต่น่าจะเงียบประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง นะ ส่วนไอ้ที่ไม่เงียบก็น่าจะเป็นร้านแบบดังๆมั้ง อืม นะครับเนี่ยฮะพี่น้องประชาชนช่วยนะดูหน่อยสิครับแอะ นะอีอุ้งอิงเนี่ยช่วยมาดูหน่อยสิครับร้านแล้วเขาเงียบเนี่ยช่วยดูหน่อยสินะ เออแอดมินต้องมานำเสนอเนี่ยเห็นไหม แอดมินเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นไหม นะ ข่าวแบบนี้ใครจะไปออกใครจะไปนำเสนอไม่มีอะครับมีแต่แอดมินมานำเสนอ นะ ข่าวร้านค้าเงียบๆเนี่ยนะ โอ้โหน่าสงสารนะครับนะ โอ้ยดูสิปิดสวิตช์สามปอเนี่ยนะ ตอนนี้ร้านข้าวแกงเนี่ยจะปิดสวิตช์ตัวเองนะครับ นะนี่ขนาดสี่เดือนนะ สี่เดือนยังเงียบขนาดนี้แล้วถ้าคิดดูสี่ปีอ่ะ ไม่เจ๊งราบคาบเลยเหรอครับ เออเนี่ยเอามาให้เห็นให้ให้เห็นกับตาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะ แม่ค้าจะปิดสวิตช์ตัวเองแล้วเนี่ยเงียบไม่มีคนนั่งเงาแม่ค้าแม่ค้านั่งเงาเลยเนี่ยดูสิ อืม แล้วมันจะอยู่กันยังไงครับประเทศนี้นะ โอ้ คนที่เขาไม่ได้เลือก ไอ้เศรษฐามาก็ต้องได้รับผลกระทบไปด้วย นะ เออคนที่ไม่ได้เลือกไอ้พรรคส้มมาก็ต้องได้รับผลกระทบไปด้วย นะครับ โอ้โห นะ แล้วมันจะอยู่รอด ถึงสี่ปีเหรอเนี่ย นี่แค่สี่เดือนนะอย่าว่าแต่สี่ปีเลยครับปีเดียวเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยเงียบขนาดเนี้ย นะสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นแบบว่าบุฟเฟ่แล้วมั้ง เออเพราะว่าถ้าเป็นแบบบุฟเฟ่นี่มันขายดีนะ คนคนมันประหยัดไง บุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทอะไรอย่างเงี้ย นะ เออบุฟเฟ่ข้าวแกงตักไม่อั้นอย่างเงี้ยห้าสิบเก้าบาทอย่างเงี้ย อืม นะลองปรับตัวปรับวิกฤตดูครับนะเพราะว่าแอดมินก็เห็นหลายคนแล้วนะ เออ หลานเออร้านขนมจีนบุฟเฟ่เออแต่บางร้านก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่รอดนะบางคนก็ไม่ได้มีคนนะแอดมินขี่ผ่านเนี่ยมันมีร้านบุฟเฟ่ขนมจีนเปิด ไม่มีคนเลย <laughs> นะ โอ้บางทีบุฟเฟ่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะบางทีนะครับเออแต่แต่เอานะก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรปรับกลยุทธ์ไปนะครับลองผิดลองถูกไป นะดีกว่าอยู่เฉยถ้าอยู่เฉยนี่ตายครับ โหขนลุกแล้ว เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ